ครับวันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำครับเกิดเหตุไม่คาดคิดครับ รถเข็นไม้สุด นะดึงสองคันครับ เอาไม้หนุนหน้าดีมั้งพี่ตู้
เอาลงดีกว่า ไหวกว่า หมุนหน้าแล้วก็เดี๋ยวงัดเอา ได้หน้าสองคันเลยเออปวดหัก มันโทนแหนบมันชนแล้วอะ
ยังลุกครับ หัวหน้าครับอาการเป็นไงครับ
แย่ครับถ้าอย่างเงี้ย วันนึงก็ไม่ได้เที่ยวครับ
เดี๋ยวกลับ หัวรถดึงข้างหน้าก่อนครับ
ครับอาการอย่างนี้ไม่น่าจะขึ้นนะครับ มิดล้อเลยนะครับ รถดึงสองคันก็ยังไม่ขึ้นเลย ไม้อยู่ประมาณ สองตัน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายเอาช่างครับบอกไม่มีปัญหา ช่างครับไม่มีปัญหาครับเรื่องถ่ายไม้นี่ ชอบ <laughs> งานแรกก็โดนซะแล้วครับ ก็ เดี๋ยวทำการถ่ายไม้กัน นี่เชือกกวนได้ปะ เนี่ย ตัดเขาข้างหางเมื่อกี้ผูกไม่อยู่ ก็วันนี้สงสัยจะเอาแค่สามเที่ยวมั้งเนี่ย พอพอ เอาไว้รอไอ้เจ๊ไอ้เจ๊หมูบินก็ไปต้นลายพรางแล้ว ก็ดินแห้งๆนะไม่น่าจะติด นี่ครับอาจารย์สุ
ปั้นดินเหนียวได้ปั้นลูกกระสุนได้เลยครับ
ปั้นลูกกระสุนเนอะ วิธีแรกเขาตรงมันมาทีแรกมันก็ว่ามันรอดว่ะ ยี่ฮิวยี่ฮิว ช่างอ๊อฟขอมือหน่อยดิ <laughs> โอเคครับ ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ
สู้เข้าไปบ่เคยทอดใจยังนำฝันไปจนฮอดความฝัน สู้เข้าไปหัวใจบ่ย่านบ่ไหวบ่หวั่นถึงทางมันไกลหนึ่งชีวิตสิทธิ์เป็นของเฮา เลือกเอาเฮาสิ
ก็เรามาดูช่างอ๊อฟสามร้อยนะครับวันนี้ ผ่านตัวจากเป็นช่างก็มาตัดไม้กัน ตัดคู่กับลูกภาคขี้เมาแล้วครับวันนี้ มือเนี่ยมือก็เด็กดีเต้นเต้นเลย ฟาดใส่กูว่าแล้วรอขีดินกันแล้ว เป็นไงครับช่าง จากขับรถกับจับเลื่อยอันไหนมันเหนื่อยกว่ากันครับ
ขับรถดีกว่า
ขับรถดีกว่านะ ก็ อันนี้ทีมงานย่ำค่ำมาตัดไม้ไปแล้วครับหนึ่งเที่ยว ก็ไม้เยอะเหมือนกันนะ
สิบตันแล้วพอแล้วมั้ง
ก็ว่าจะเอาสักยี่สิบนะ
แค่สิบตันตรงนี้ก็ได้ไปสิบตันแล้วอะ สามเที่ยวแล้วเราว่า
เนี่ย โอ้โห
โอ้ตายเลยมาวันแรก
มาวันแรกจะฮะ
ยี่สิบตันเลยอะ
มาวันแรกจะให้เข็ดเป็นเจ้าเจ้าไว้
อืม บรรยากาศดี แปดตันไปแล้วครับ
ยกกันนะ
ยกสองรอบ
ที่คือเอาไปขายจริงๆนะ
ขายจริงสามตัน
สามตันตายหาแล้ว ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวพวกจะคอมเมนต์เนาะ วันวันวันไม่ได้ทำเหี้ยถ่ายแต่คลิปมามือ
พอดีเลยพี่ต้น เป็นห้าต้นพอดีเลย
ก็เดี๋ยวดูก่อนรอไอ้อึ่งมาก็ไม่ครับวันนี้ก็เอาแปดศูนย์นะครับ ลากร้อยห้านะครับแซทีวันนี้ทำท่า เหนื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าติดไปแล้ว ก็ นี่ครับแปดศูนย์ แปดศูนย์รุ่นคุปปู เดี๋ยวให้อาจารย์สุเป็นคนถ่ายครับ
ไปไปข้างบนตามข้างบนปะ เออ โอ้ยเสียดาย ลืมก็ถ่ายอีกอะ ลืมก็ถ่าย
โอ้โห
โอ้โห
อะไรนะ
ลืมก็ถ่ายตอนขึ้น
โอ้โห
ก็ดูเอ๊ะเวลาทำไมไม่เดิน
เดี๋ยวเราดูอีกภาพเลย โอ้
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้มาตัดไม้นะครับแล้วก็กำลังดึงรถขึ้น มันมืดทางมันมืด
ฝนตกครับฝนรินมานิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยันมาแปดศูนย์ในตำนานนะครับ มานะครับ มา มาแล้วนะครับ โอ้มาด้วยความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้าอีกทีนะครับ ครับขึ้นหัวคันนานะครับ เพื่อจะขึ้นถนน ไปดูกันนะครับ ขึ้นได้ไหม โอ้ แม่ก็ลื่นนิดหน่อยครับ พอแรงไหมครับอย่างนี้พอแรงไหม
ไม่พอกำลังเลย ไม่ต้องดึงก็ขึ้นเลยเนี่ย
คนลึก
โอ้ตายเลย
<laughs>
สี่สิบปีแล้วครับ
ไม่รู้ว่ารถกับคนใครแก่กว่ากันครับ
รถแก่กว่า ไปครับเดี๋ยวไปอีกคันหนึ่ง
โอ้ มาแล้วครับกระเถิบได้นิดหน่อย ดูดอกยางนะครับ ใช้คุ้ม
ติดกิ่งไม้กิ่งเดียวเนี่ย
อะไรนะครับ
โอ้ดอกยังใช้ได้อยู่มันติดกิ่งไม้กิ่งเดียวเนี่ยครับ
อ๋อตีกิ่งไม้นะครับ
ครับไม่งั้นไปได้อยู่แล้ว
<laughs> ดูว่าดูดอกยางนะครับ ครับ บาศูนย์กำลังตีโค้งถอยหลังเข้ามาดึงนะครับ
อันนี้รถเจ้าคุณพ่อ ยืมเจ้าคุณพ่อมาดึง
เอาละครับ ทำการดึงนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ อ๋อควันครับ กำลังยังมีครับดูจากควันได้ครับ กำลังรถเป็นไงครับกำลังรถยังเหลือไหม
เหลือเหลือเหลือ
ดูควันนะครับ โอ้โหอยู่บนรถจะสั่นหน่อยนะครับ อ่าครับโอ้ขึ้นได้อย่างสบาย แต่ควันเจ้าคุณปู่ครับโอ้โหขโมง
ไปมาตีเพิ่ง
อ่าครับเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับ